เป็นไง
โอ้
อุ้ยเอาบาดนี้
อุ้ยอ้าย
พอแล้วครับหลังนี่ <laughs> นะครับ อุ้ย งามแท้แม่กิ๊ก
ป๊าดหอยอ้าย
อุ้ย ปาด
โอ้คุณน่ะ บ่หลายจังไดอ้ายสิว่าบ่หลายจังได๋ถึงขั้นตอนยกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ป๊าดอีกแล้วอ้าย
โอ้
โอ้โอ้
อุ้ย อุ้ยยังดิ้นอยู่ครับปาดหลังสุดท้ายเอเล่เลยครับบาดเบิ่งในตุ่มครับผมครับโอ้ยตัวใสสวยๆเลยครับผม
หลายเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่15แล้วเด้อจ้า15มกราคมปี2567แล้วจ้า เดินทางมา ปีใหม่นี้มาถึงครึ่งเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครึ่งเดือนแรกค่ะพี่น้อง วันนี้มาพอกันกะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าลงหอยลงหองคือเก่าจ้า
ใส่ตุ่มคือเก่าเด้อครับผม
หลังจากที่เมื่อวานนี้เฮาก็มานไปหลายเติบหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มันเต็มกระติกเลยจ้ะเมื่อวานวันนี้ก็ ไปลุ้นไปชมน้ำกันจ้ะมื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะสิมานอีหยังแน่จ้ะ พิกัดมื้อนี้เฮาก็มาหวยทางบ้านน้องแปกคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ค่ะบ้านน้องแปกก็อยู่ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเด้อจ้ะ ไปลุ้นไปชมน้ำกันเลยจ้าไปกันจ้า
แม่นครับผมสิใส่แบบว่าใส่ตุ่มก่อนเด้อครับสิบ่ทันให้เบิ่งพอหลังดอกครับผมสิใส่กับแม่กิ๊กก่อนครับเพราะว่ามาสวยครับผม ไปครับได้เวลายามตุ่มแล้วครับ ไปลุ้นมึงครับว่าสิมีบ่ครับมาเปลี่ยนหมายใหม่อีกคือเก่าครับผม
ไม้ใหม่เราแต่ไม้เก่าไม้เก่าเขา
บ่ โอ้ยเห็นหอยใส่หลายขนาดพี่น้องใส่ใหม่ๆอยู่ก็มี
ไม่
จักสิมีบ่มีเด้อครับ เอาลุ้นน้ำแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กไปเด้อครับผม
อ้ายติงอยู่
ตีอยู่บ่
ตุ่มติงอยู่
เอา
นั่น
ตีอยู่ครับ
ติงอยู่จ้ะ
แต่ว่าพ่อกิ๊กไปไกลบ่ได้ครับเป็นวังหิน ให้แม่กิ๊กไปใส่ แม่กิ๊กก็ต้องพยายามอีกคือเก่า พอเพิ่นคนน้อยเหยียบเครือก็บ่ขาด
แม่นบ่
แม่น <laughs> ครับ คือว่า โอ้
ได้ยังไอ้โอ้ ปลากั้งปลากั้งกับอีปู
ผู้คนบ่
ปลากั้งไงกับปูขนแต่แม่นปูขนบ่คือตัวปลาใหญ่ปานใด
แม่นละ
ปลากั้งตัวใหญ่อยู่
คือปลากัง
นี่ได้ละ
โอ้นี่ครับปลากัง
ใหญ่อยู่จ้ะใหญ่จนออกพุ่นน่ะ
เนาะคุณ
เห็นบ่แพงเพิ่น
ไม่คิดว่าใจปูออกก่อนออกบ่
กันมันกันแหละ
เนาะเอา
บ่ใหญ่แห้งนะอีปู เห็นทั้งขนบ่เนี่ย ยังไม่ตู้นี้คือขนเนาะ เบิ่งชัดๆ ในนี้นะก็สิเห็น
ผู้คนนะ ตัวใหญ่ แม่น ผู้คน
โอ้โห แต่เขาเจ้าใส่คักขนาดน้อยเนาะ
แม่น เขาเจ้าเพิ่นมาใส่ก่อนนะครับ
หมองใหม่ๆ เขาเจ้าใส่
แล้วเอาหลังแรกเอาซ้ำนี่ก่อนครับผม <laughs> มื้อนี้มาวังหินเด้อครับ มื้อนี้เป็นวังหินครับผม มีวังที่ หลังที่สองครับผม
ปลาอยู่ หันจักมีน้อยมีหลาย เนาะ โอ้ ลูกกลายเป็นพญา เพราะว่าเขาเจ้าใส่ดูแห้ง
อ้าว ให้แน่อยู่ครับ
มีอยู่เนาะ พอได้หมกอยู่เนาะ
พอได้หมกครับมื้อนี้
ของเก่าเขาใส่ แต่ว่าเป็นปลาซิวเขาเบิดเลยเด้อ้าย
ปลาซิวเขาบ่
แม่น
แม่น ปลาหางเหลือง ปลาซิวเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ปลาซิวเขาล้วนๆ ครับ ใส่หมกครับ
ใส่หมก
ตัวเพิ่นบ่ทันใหญ่แฮง หลังนี้ก็คือทรงมิดๆ เนาะครับ
มิดเป็นมิด
ยกมือสิ
มันนี่เป็นมิดมัน
นี่ใช่อ่ะ
โอ้ มีอยู่
โอ้ มีอยู่ครับ หลัง
โอ้ย หมก กินดองๆ เด้งๆ อยู่จะ 10 กว่าโต ตามคาดไว้หน่อยเนาะ
<laughs> ว่าน้ำนิ่งแห้งก่อน
บ่ เขาเจ้าคือใส่คักนี่ไอ้แท้ไม่จิกว่า โอ้มเลย อ้อมหนองเลย ฮอยเขาใส่ มีแต่ฝน
เขาเจ้ามาใส่ก่อนเนาะ จักใส่โดนปานใดก็บ่ฮู้ครับ
ใส่โดนก็มี ใส่ใหม่ๆ ก็มีแล้วอ้าย เขาห้อยคักปานนี้
เนาะ
แม่น
ซ่อมยังไม่กิ๊ก ซ่อมตุ่มบ่ติงบ่
ไม่ติงคีงเลยค่ะ มิส
อ๋อ มีบ่มิดก็ยามมึง
ใหม่ๆ หมอก็ใส่
ไม่กิ๊ก มื้อนี้บ่เล่าใจปานใดเนาะ อุ้ย งามอยู่ครับ
เดี๋ยวหมก
หมกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เก็บสะสมครับมื้อนี้ หม่องสถานที่บ่เหมาะปานใดครับ เพราะว่าเดินทางมาไกลเติบแล้วก็หาหม่องใส่บ่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องได้ใส่ครับผม
เป็นต้องได้ใส่ ยังไม่หมด แต่ว่ามันมีโครงไก่ด้วย ขอเก็บออกเนาะ
ปิดฝา เอาลุ้นหลังต่อไปครับ เอาอีกหลังนี้ครับผม หลังนี้จมเลยครับผม โอ้ เขาท่าอยู่หลังนี่ครับผม
ตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวมก
คืออยู่ เดี๋ยวมกอยู่ โอ้ หลังๆ ก็บ่ถืก พอโตก็มีเด้อครับ ถ้าบ่ถืกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม แบบ 10 แม่กิ๊ก
หลัง 10 นี่ถืกดี
<laughs>
แต่เอาออกยากเนาะ
เก็บหลังละเล็กละน้อยครับมื้อนี้ น้ำที่สวยอยู่ครับ
ปลาช่อนกัง
แม่นครับ
กับปลาซิวเขา
เอาวางดีๆ ได้ไหมกิ๊ก
มันยังบ่ล่ะ
จังหวะที่น้ำเพิ่นบ่ใสปานใด
โอ้ โอ้
โอ้ งามแล้วครับบาดนี้ หลังนี้ เอา ก็มีหลังงามให้อยู่ครับผม
อยู่ พอได้หมกอยู่ดอก
เอา สะสมไปก็ได้หลายไปเองนะครับผม
พอได้หมกอยู่ดอกอ้าย แต่ปลาซิวขาวล้วนๆ รุ่นใหญ่รุ่นน้อย
นี่ เมื่อวานนี่ปิงเนาะ
นี่ อู้ รุ่นใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่เนาะ จ้ะ ซิวขาวจ้ะ
เมื่อวานปิ้งตำบักถั่วอยู่เด้อครับ เมื่อวานนี้ ตัวใหญ่ๆ เพิ่นเลือกเอานะครับ
เมื่อกี้ว่าสิถ่ายลง หิวข้าวหลาย ลืมถ่ายซ้ำ
<laughs> เอาลุ้นหลังต่อไปครับผม อีกหลังนึงครับ ให้แม่กิ๊กลงไปเอาเลยครับผม คือบ่เนาะบัดนี้ อ้าว คืออยู่ครับผม
คืออยู่ อะไรมกอยู่ กินหลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่ตัวหลัง
หลายอยู่ ปลากังก็มี
โอ้ ปลา บ่ท่อเมื่อวานนี้เนาะ
บ่ท่อ
บ่ไกลเลย
เมื่อวานแต่สามหลังก็ได้ซ้ำนี่หลาย
เนาะ
สองหลังมั้งได้ซ้ำนี่ <laughs> เมื่อวาน ใช่ล่ะ เอา มันก็มีมื้อมันมื้อมันอ้าย แต่ว่าเกมมันได้จบได้ ยังเหลืออีกหลายหลังอยู่จ้ะ
แม่นครับ เอาลุ้นอีกหลังหนึ่งครับผม มื้อนี้เป็นเริ่มต้นมากครับ บ่ปานใดเนาะครับ แต่ว่าหลังนี้สิเป็นจั่งใดเนาะครับ เหลือหลายหลังอยู่ครับผม
มื้อนี้มันบ่คือเมื่อวานอ้าย
เป็นไง โอ้ยเอาบาดนี้
อุ้ย อ้าย
พอแล้วครับหลังนี้
อยู่
นี่ครับ
อันนี้จ้ะ เนี่ย
โอ้ งาม งาม คือแล้วครับ หลังนี้
ม่วนได้มากับปลาซิวขาวกับตัวงามอยู่อ่ะ
โอ้ย เนาะ
จ้ะ
เพิ่มเติมอีกครับโอ้งามงามครับ ใส่ที่สวยคือกันครับ
จ้ะ
เอาลงมาแถวลุมนี่สิมีเปอร์เซ็นต์อยู่บ่เนาะแม่กิ๊กไปรุ่นต่อไปครับผม
จ้า เป็นยังไง
หลังนี้เป็นจั่งใดครับ โอ้เห็นปลาอยู่เลยนะแม่กิ๊ก
เห็นด้วย
อ้าวงามๆอีกครับ
อันนี้ก็งามคือกัน จ้ะ นี่
นั่นปลาเริ่มงามมากแล้วครับ
ไม่คิด เริ่มงามมาแล้วบ่อย
แม่นแบบใดนี่
แบบซิปค่ะ
แบบซิบจากจกยากแน่ครับเหมือนเก่าเลยครับผม
ทุกอย่างเนาะเราจะเปลี่ยนใหม่เรายังสั่ง
ครับ
ไม่ได้เลย ปลางามดิ
ปลาตัวงามปลากังกับตัวงามขึ้นมาแน่แล้วครับ
จ้ะ
นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับผม
เอ้าคุณคือเป็นยังไงปลาตำไปผลวะ
เอาคือตีแห้งเด้ จังหวะ คือเงืองับโดด
จังหวะโอ้
โอ้
มีอยู่ไอ้
มีอยู่มีอยู่ครับผม
ก็สิเงื้องับมันสิเหยียบใหม่ทั้งนี้
วันปลาใหญ่ต่ำ
มีปลาอยู่จ้ะ
คือตั้งตาทายแห่งนี้ครับอันนี้แค่นี้แต่ปลากังบ่หลาย
จ้ะ ใส่หมกใส่หมก
ใส่หมกครับ เอามาคิดปิดปลากังเริ่มตีคิงนะใกล้ๆน้ำ <laughs> ตีกับน้ำเลยครับเอารุ่นหลังต่อไปครับผม รุ่นเมืองหลังนี่ครับผม เป็นป่าแน่บ่ไม่คิด
มันมืดเนี่ยมองเห็นเลย
เป็นน้ำมันเหมือนเนาะของ กระทรวงบายมาเลยครับผม
โอ
โอ้ยตัวงามครับ
้ งามอยู่ไอ้นี่อยู่หลายตืบ ตัวสวยๆอยู่ จ้ะตัวสวยๆอยู่ไอ้
สวยงามเนาะ
จ้ะ สวดให้อยู่นั่นนะ
เอาดูนี่ครับผม ดูหลังนี่ครับผม ตั้งดีๆ <laughs> โดดน้ำเด้อ เพอเพิ่นบ่อยู่ไกลฝั่งปานใดนะครับ อุ้ยคืองามแท้แม่กิ๊ก
ป๊า ดหอยอ้ายกุ้งโยดกุ้งโยด
กุ้งโยดเลยเนาะ
กุ้งโยดเลยอู้ปลาตัวงามแฮง้อ้าย
โอ ยปลาตัวงามแฮง
ปลาขาวหมดเห็นบ่อ้าย
แม่กิ๊ก
ตาน้ำออกวะ ว่ะ
นี่ครับผม
ว่ะ
โอ้ยปลาตัวโตงาม
อุ่นโตนอยู่เด้ล่ะ
แม่น แม่กิ๊กเอาไปใส่อยู่ฝั่งพุ้น ใส่ขอนไม้พุ้นก็ได้พุ้น แม่นๆ 10 บ่
จ้า
โอนโตนเลย
โอนโตนอ่ะ นั่งนี่
ดังนี่ครับผม สวงถึงเพิ่นบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
แม่น เขาเจ้าใส่หลาย ใส่ดุนะ ปลา
ปลาตัวงามเลยเนาะ โอ้ย นั่น ได้หลายขึ้นมาได้บาดนี้ครับผม
คือแล้ว
ใส่ปิ้งก็มีครับ
คือแล้ว คือแล้ว มาแล้วบาดนี้
แม่นครับ
อ้าย อุ้ย อ้าย หลังนี่
นี่ครับ หลังนี่ครับ มาเบิ่งนำกันครับผม
เห็นปลาเลย
มีขี้เกียจบังเบิ่ง ลุกขึ้นมาเจ้า เออ บังแสง
อ๋อ
นี่ครับ ปลา
กี้บังแสง
ปลาลอยอยู่ในตุ่มครับผม
เห็นอยู่อ้ายในเกาะ
เห็น เห็น
ยกเด้อ
ก็บ่หลายแฮงปานใด เอา ยกเลยแม่กิ๊ก
เห็นตอนยกค่ะ
ปาด
ปูนน่ะ บ่หลายจังได๋ อ้ายสิว่าบ่หลายจังได๋ ปูน ปูน ปูน
แบบ
ปูน ปูน
โอ้ย
ปลาล้วนๆ ปูน
ปูน เอเลยเลยครับ
ปูนตู้
โอ้ย งามเนาะ
งามจ้ะ
โอ้ คันได้แบบนี้ไคแน่ครับพี่น้อง
ดีไข่ๆ อยู่แบบนี้เนาะ
ตั้งแต่หลังแรกมา
<laughs> หลังแรกบ่คือมันได้เนาะ
นี่
งามอยู่จ้ะ
งามงามครับ
อีกหลังจ้ะ
รุ่นอีกหลังนี่ครับผม เห็นที่ตุ่มติ๊งๆ อยู่เด้ครับ
มีบ่อ้าย
อุ้ย มีอยู่แม่กิ๊ก แนมเห็นอยู่
อู้ย อ้ายเห็น อ้ายแนมเห็นบ่ทางนั้น
เห็น เห็น
คิดบ่เห็นเลยทางนี้มันมืด นี่ ตอนยกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ว้าว ปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้
อุ้ย ลายได้อ้าย
ตุ่มก่อนนะครับ นี่ครับ ปาด นี่นะครับ นี่ครับ คนก็ใส่งามๆ ครับผม
จ้ะ
เออ ครับไป ไม่คิดว่าถึงพี่ โอ้ ขอถ่ายอยู่ครับ
งามเนี่ยเนาะ หลังๆ มาเนี่ยเนาะ
แม่นครับ นี่จะใส่งามๆ ด้วยครับ
ใส่สวยๆ เลยจ้ะ
นี่ครับ
อู้ โดดโดดโดด เสียง โอ้ สิงโดดเพิ่น สิงกังเพิ่นโดดเก่งค่ะ
มันปลากังเด้
อะไร มันหัน
ปลาซิวเขาเนี่ยนะ นอนอยู่นะ
อ๋อ ข้างนอกมันบ่
แม่น
บ่แม่น แม่กิ๊กว่าในกระติกกัน
โอ้
เพิ่นโดด
จ้ะ โอ้ย มึงไงครับ แต่ตัวสวยๆ เลยครับ
จ้ะ
ครับ รุ่นนี้ครับผม เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับ
เห็นคือกันอ้าย
บ่
เห็นปลาในตุ่มคือกัน
เห็นคือกันบ่
เอาไปฟังเท่าไหร่ติเห็นบ่
นี่ละนี่ละแม่กิ๊กเข้ามาเลยบ่เห็นมืดอุ้ยแนมเห็นอยู่ครับ
เลยเนาะ เมื่อกี้เห็นอยู่
แต่ว่ากล้องอาจจะบ่เห็นเด้อครับ อ้าวงามๆเลยครับ
อุ้ย สวดสวดอยู่อ้าย
แม่กิ๊กอย่าฟ้าวงับเด้อมาพี่ แม่กิ๊กเบิ่งชัดแน่โอ้ ปลาตัวงามนี่ครับผม
เห็นบ่ แดดพอดีเนาะ
แม่นครับนี่ โอ้
เห็นอยู่บ่อ้าย
เห็น นี่ครับผม
จ้ะ
นี่ครับโอ้ ปลาตัวงามครับเอาแม่กิ๊ก
อันนั้นสิง้อย
ว่ามันสิง้อยเนาะคุณครับ
ว่ามันสิง้อยตลอดคลิป
<laughs>
มีตื่นเต้นนะจ๊ะหลังๆมาเนาะ
แม่นครับ ใส่งามเลยครับข้างหลังมาคุณนะครับ
พี่น้องก็ลุ้นกับแม่กิ๊กจนฮอดหลังสุดท้ายเด้อจ้ะ
นี่ครับผม เอ้ย
จ้ะ
ใสงามๆ
จ้ะเครื่องติ๊กแล้วจ้ะ
นี่ครับอีกหลังครับผม
อุ้ยคือกันเนี่ย
โอ้น้ำใสๆมีคือกันเนาะ
นี่คือกันเนี่ยเห็น
แนมเห็นปลาลอยอยู่ครับ ปาด
อุ้ยอ้ายงามทุกหลังเลยจ้ะ
งามแฮงเอามาพี่ก่อนไม่คิก
อุ้ยอันนี้ปลากาง
โอ้โหขึ้นไปเทิงพุ่นไม่คิก
ดินแห้งแห้ง
ตื่นเต้นหลัง ช่วงหลังๆครับผมช่วงแรกๆบ่ปานใดเด้อครับ
ช่วงแรกๆกลับไม่นอนหลับบ่แม่ไง
นี่ครับ
นี่อ้าย
นี่แต่ปลาซิวเขาครับผม
ที่เขาประกันก็มีอ้าย
เอาคือขาดเอาไม่คิก
หายไปละ
นั่นตกลงตัวหนึ่งแล้ว
อุ้ยปลาออกแล้วเนาะ อุ้ยขาดมองออกนี่ละอ้ายนั่นๆขาดเจ้าเลยตาย
เอาไป <laughs>
เอาไม่อ้ายมันสิ
บ่ถึงดอก
เขาพอเจ็บเอาบ่ คิดเทละเด้อเพราะว่านี่เบิ่งนี่
จ้า โอ้ย
ขาดป่อง นี่จ้ะ
โอ้ย
ขนาดป่องขาดได้นี่อ้าย
เนาะ นี่ครับ
ปลายังเหลือหลายอยู่โอ้โอ้
เอานั่นตัวนึงคิก
มันขาดดิยกขึ้นก็ขาดเลย อีปูที่ละอ้ายเฮ็ด
งามครับเอา
ปูหิน
นี่ครับหลังหอยครับนี่
ที่ดิ่นอยู่ได้ละอ้าย
ดินอยู่บ่
ตุ่มนะตุ่มที่ตีนอยู่ด้วย
ตุ่มตีงเนาะ หอยเอาครับผม
ตุ่มตี ตุ่มตีไม่มีสิทธิ์นะอ้ายนะ
โกงงาใหม่ลงมาหอยไว้ครับ ตัวงามๆอยู่เลยครับมึงเนี่ยครับนะ
งามคือกันจ้ะ แต่มันที่ปลดตุ่มก่อนจ้ะ
ป๊าด นี่ครับ
จ้ะ
โอ้
งามอยู่อ้ายงามอยู่
งามๆครับ เครื่องติดอยู่ครับ บ้านนี้เนาะ
จ้า ขายเครื่องมาเนี่ยแล้วอ้าย เอาเหลือจากหลังเนาะ
จังหวะนับ
บ่หลายปานใดเนาะ
บ่ได้นับ <laughs>
แต่ว่าเหลือบ่หลายปานนั้น บ่หลายหลังปานใด จ้ะ
หลังนี้ก็เห็นปลาอยู่ครับ
เห็นอยู่เลยอ่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่เบิ่งใกล้ๆดู
โอ้ยมันกำลังสิเข้ามาก็มีเด้อ
นี่ครับปลาวนอยู่นี่ นี่ครับผมเอาไม่คลิกไว้
ข้างนอกก็มีเนาะ ในตุ่มก็มีข้างนอกก็มีเห็น
แม่นครับ เป็นได พี่น้อง
สวด
อ้าวงามครับ
สวดด้วย จ้ะ อ๋อล้างมือล้าง
ปลาซิวเขาใส่งามๆอยู่ครับ ใส่ปิ่งมีอีกแล้วครับผม นี่ครับ ถือว่าใส่งามเนาะนี่เนาะนี่ครับปลาซิวเขาเลยครับ
จ้า งามอยู่อ้าย
นึกว่าสิง้อยแล้วครับมื้อนี้ เอาลุ้นอีกหลังครับผมหลังทั้งสองหลังนี่แหละครับประมาณ อ๋อหลังนี้เป็นไรครับน้ำเปื้อนเพราะว่ายางน้ำมาเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยฟัง
แนมบ่เห็นปลาเลยหลังนี้
บ่ค่อยมีพะลาน
มืด
ดินทรายปานใดครับมันดินทรายนะครับผม เหมือนเนาะมีบ่
มันมืดแนมบ่เห็นปลา แต่ก็บ่ตีงแห้งปานใด
โอ้
แต่ก็มีอยู่อ้ายมีอยู่
อุ้ยปลาหักกล้วยเนาะหลายเนาะ
พุ่นแม่นอยู่เป็นขาวๆเลยจ้ะ
งามอยู่ครับ เอาไปใส่โขกมันเมื่อกี้
จ้ะ
ปาดกายเครื่องเลยครับ
คันม่อนที่แรกตอบกันนั่นเหลือติ๊กอยู่ดอกแม่กิ๊กว่า
แม่
เต็มติ๊กหลุนติ๊กอยู่ดอก และม่อนแรกๆพัดบ่ค่อยปานใด
เนาะบ่ถือว่างเพิ่น
อุ้ยลูกข่อยเป็นปลาหยา จ้ะ
เอาลุ้นหลังสุดท้ายครับผม เอาครับผมมาลุ้นหลังสุดท้ายนะครับผม หลังสุดท้ายนี่ครับ
หลังสุดท้าย
ต้องลองเอาใบใหม่ปกเบิ่งครับผม
หลังสุดท้ายบ่กิ๊ก กิ๊กใบใหม่พร้อมบ่
ปกใบใหม่ลองเบิ่งครับ
เป็นจังไดเนาะหลังสุดท้ายเนาะ
ที่ใส่มาบ่ได้ค่อยได้ปกนะครับ
หลังบ่ได้ปกจักหลัง <laughs> ปกหลังเดียว
บ่ได้ปกหลังเดียวเนาะ เอาขึ้นมาฟังพี่ นี่ครับ
เพิ่นสิมักบ่เนาะให้ปกนี่เนาะอ้าย
เนาะ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย อุ้ยอยู่ดินด้วยครับปาดหลังสุดท้ายเอเล่ได้ครับหวาน
ไอ้กิ๊กดึงบ่ขึ้นในย้อนหยังอันนี้ก็ <laughs> ดักปลาโอ้ยหลายอยู่อ้ายหลายอยู่
หลายหลาย
โอ้เพิ่นมักให้ปก
อย่าเฝ้างับเด้อแม่กิ๊กเอามาผีก่อน
เพิ่นมักให้ปกอยู่ตัวนี่อ้าย
เนาะ มา
เพิ่นมักให้ปกอยู่ตัวนี่หลังสุดท้าย
พี่ขึ้นมาใส่ทั้งเคิร์ฟครับเบิ่งในตุ่มครับผมครับโอ้ยตัวใส่สวยๆเลยครับผม
แบบหลายเลย
เต็มลงเด้งลงเด้งเลยครับ
หลายหมก อ๋อเพิ่นมักอยู่ตัวโพดปก
เอ้ย
หนักเลย
เบิ่งทางในแล้วเบิ่งทางนอกอีกครับผม
โอนโตนเลยจ้ะ
โอนโตนเลยครับ
หลังสุดท้ายนี่ โอ้ย หมานอยู่ค่ะพี่น้อง ไคกว่าหลังแรก
นี่แหละครับผม โอ้ย คันใดคือหลัง
สุดท้าย
สุดท้ายนี่เต็มติ๊กปลอด
ล้น ล้น ล้นเนาะ ล้นแม่น
แต่ก็หลังหมานบ่หมานล่ะครับผม
จ้ะ
หลังสุดท้ายหมานให้จบเจือครับผม
หมานหลายเติบเนาะ หลังสุดท้ายเนาะ
โอ้ย ครับ
ได้เว้าอยู่พี่น้อง มีชีวิตชีวาขึ้นมาจักหน่อยจ้ะ
ที่แรกก็บ่ปานใดเนาะ
ว่าแม่นสิหลับ แม่ใหญ่ก็อย่าฟ้าวหลับเด้อค่ะ แรกๆ
เอาสรุปผลงานกันเลยครับ นี่ครับผม
จ้ะ โอ้ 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 เป็นไง
นี่ครับ
ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
หมานจ้ะ มีแต่ปลาไซส์สวยๆ ถึงที่แรกสิบ่ค่อยหมานปานใด แต่ว่าหลังๆมาก็หมานอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง พอได้เฮ พอได้เว้าอยู่จ้ะ มีแต่ตัวงามๆนี่จ้ะพี่น้อง สิเบียดเทเขานั่งบ่ได้เด้ออ้าย น้ำไหล ก็ไว้ก็มาว่านจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าหลังแรกม่วน
ช่วงแรกๆ
บ่ค่อยปานใดเนาะ
ช่วงแรกๆเพิ่นสิบ่ค่อยหมานปานใดเนาะ สิถืกหลังละเล็กละน้อยเนาะ
แม่นครับ
พอมาหลังๆจั่งได้มีเฮจ้ะพี่น้อง
ปลาซิวเขาตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับผม
จ้ะ แต่ว่าก็ถือว่า หาอยู่หากินกะหมานคือเก่าล่ะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
หมานหลายเติบจ้ะพี่น้อง เกือบเต็มติ๊กอยู่จ้ะ แต่ก็บ่เต็ม แต่ว่าก็เกือบเต็มเลยพี่น้อง มีแต่ปลาใสสวยๆเลยจ้ะ ปลาล้วนๆเลยจ้ะ บ่ค่อยมีปูเนาะ มีอยู่
แม่นครับผม
ปูมีอยู่สองสามตัวนี่ล่ะจ้ะ ตัวน้อยๆจ้ะ
เอาสรุปว่าหมานครับ
เป็นปลา
หาอยู่หากินมื้อนี้ครับผม
จ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง วันที่ 15 มกราคม ปี 67 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงห้วยลงฮ่องหาใส่ตุ่มปลาค่ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าชื่นชอบวิดีโอจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม